สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พอดีเดินมาดูสวนนะคะ ที่ปลูกไม้มงคลไว้นะคะ ก็เลยมองไปเห็นนะคะ ไม้มงคล อย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะมองข้ามนะคะ ว่าเป็นไม้มงคลที่สามารถเรียกโชคเรียกลาภได้นะคะ เดินมานะคะ ก็มาสะดุดตานะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพุ่ม มันคือเศรษฐีเรือนนอกนะคะ มันสะดุดตาเพราะว่าปลูกไว้เยอะนะคะ ตรงนี้มุมหนึ่ง และตรงนี้มุมหนึ่งนะคะเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่เรียกโชคเรียกลาภนะคะ เสริมโลโชคเสริมลาภนะคะ แล้วยังเป็นไม้เมตตามหานิยมนะคะใครชอบปลูกไม้มงคลชนิดนี้นะคะ ดีนะคะ เขาบอกว่าปลูกแล้วเป็นสิริมงคลกับคนในบ้านด้วยนะคะ ที่บ้านปลูกไว้เยอะนะคะ ปลูกไว้ทุกมุมเลยค่ะ แบ่งไว้ปลูกไว้ทุกมุมเลยนะคะ อันนี้เป็นมุมไม้มงคลนะคะ แต่เศรษฐีเรือนนอกนี้จะปลูกไว้ทุกมุมของบ้านนะคะ มีทุกมุมเลยนะคะมุมนี้ก็มีนะคะ มุมนี้ก็มีนะคะ จะปลูกไว้เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบไม้มงคลนะคะเขาบอกว่าปลูกไว้เยอะๆหลายมุมนะคะ ในบ้านจะเสริมสร้างนะคะ โชคลาภเสริมสร้างมงคลให้บ้านนะคะ แล้วเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นไม้มหานิยมนะคะ อันนี้มุมนี้ก็ปลูกไว้ข้างๆนะคะ กับดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ดูแล้วก็สวยงามนะคะ มุมนี้ก็อยู่กับ การ์ตูนตัวน้อยๆนะคะ มุมนี้ก็มีนะคะ ความหลากหลายของไม้มงคลที่นี่นะคะ เยอะแยะมากมายสวยงามนะคะ พร้อมกับอ่างนะคะ อ่างบัวนะคะ อ่างบัวที่เป็นสิริมงคลนะคะ ไว้เป็นแหล่งที่รวมพลังงานน้ำนะคะ เพื่อที่จะ รวมสิ่งดีๆไว้ในบ้านเรา ให้บ้านเราอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เวลามีสิ่ง ไม่ดีพัดผ่านมาในบ้านเรา พลังน้ำตรงนี้ก็จะพัดผ่านสิ่งไม่ดีออกไป อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคะที่ ปลูกบัวไว้นะคะ ที่นี่ปลูกบัวไว้สามมุมนะคะ จัดเป็นมุมสวยๆไว้ เวลาเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็จะดูแล้วสดชื่นนะคะ แล้วก็ ร่มเย็น ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ ปลูกบัวไว้นะคะ อีกมุมหนึ่งที่สวยงามนะคะ พร้อมกับ ไม้มงคลดีๆเศรษฐีเรือนนอกก็ปลูกไว้ค่ะ ใต้กระถางนะคะ ใต้ร่มไม้นะคะ แล้วก็จะปลูกไว้นะคะ ประดับประดับ เป็นไม้ประดับที่เราสามารถนะคะ ใส่กระถางแล้วไปวางไว้นะคะ ไปวางไว้ ตามที่ต่างๆในบ้านของเรานะคะ เช่นเรามีห้างร้านต่างๆ เรา เราก็เอาไปวางไว้หน้าร้านของเรานะคะ ห้างร้านของเราเพื่อที่ จะได้เสริมโชคลาภนะคะ แล้วก็เป็นเมตตามหานิยมเวลาใครเดินผ่านร้านเรานะคะ ก็จะได้แวะเวียนเข้ามานะคะสำหรับคนที่ค้าขายหรือ คนที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ เราอยากให้มีได้โชคได้ลาภนะคะ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็อยากให้มีคนนิยมชมชอบนะคะ ไม่ว่าเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรมาขายนะคะ คนเห็นคนก็เมตตานะคะ อยากช่วยอุดหนุนเรานะคะ ก็หาไม้มงคลดีๆนะคะ อย่างเศรษฐีเรือนนอกไปปลูกกันนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ เสริม ลาภเสริมโชคนะคะ แล้วยัง มีเมตตามหานิยมนะคะ ใส่กระถางแบบนี้ค่ะ ใส่กระถางนะคะ แล้วก็หาจานรองนะคะ ไปวางไว้ตามมุมต่างๆของห้องนะคะ มุมต่างๆของบ้าน มุมต่างๆของร้านค้า มุมต่างๆของที่ทำงานหรือ โรงงานของเรานะคะ วางไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะ ทำให้เรามีโชคมีลาภนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะทำกิจการใดก็จะได้รุ่งเรืองนะคะ เห็นไหมคะวันนี้เรานำไม้ดีๆนะคะ มาฝากทุกท่านนะคะ ไม้มงคลดีๆที่ ฟ้าใหม่นะคะ ปลูกไว้ที่บ้านเยอะแยะมากมายนะคะ ฟ้าใหม่ก็มีไม้มงคล ที่ เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภไว้ที่บ้านเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าฟ้าใหม่ชอบปลูกนะคะ เพราะว่าฟ้าใหม่เชื่อว่าถ้าเรามี สิ่งดีๆ มีสิ่งที่เป็นสิริมงคลอยู่ที่บ้านเรานะคะ เวลาเรา ทำอะไรนะคะ ก็จะมีแต่เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย มีคน เมตตามหานิยมก็คือมีคนรักใคร่นะคะ เพราะว่า ดอกไม้ไม้มงคลที่บ้านเรามีเกือบทุก ประเภทนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่มีเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็ลอง ไปหามาปลูกนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะ มันจะเป็น ตรงโคนมันเนี่ยมันจะมีเป็นเง่าเง่านะคะ เป็นเง่าเง่า แล้วก็เวลาเราจะปลูกก็ดึงออกมานะคะ เอาไปปลูกขยายพันธุ์ง่ายนะคะ แล้วก็ มันทนนะคะ ทนนะคะ แล้วก็เร็วเนี่ย ฟ้าใหม่เพิ่งปลูกเองสวยมากค่ะ กำลังงามกำลังสวยเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีหาไปปลูกนะคะ ไม้ดีๆที่ควรมีไว้ประจำบ้าน ประจำบริษัท ประจำห้างร้าน หรือประจำแผงที่เราขายของเราทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เราควรมีติดไว้นะคะ เป็นไม้มงคลดีๆที่ฟ้าใหม่นำเสนออีกไม้มงคลหนึ่งนะคะ ก็ ฟ้าใหม่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รู้จัก แล้วก็รู้ว่าต้น เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ใช้ ในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะคะ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านมีโชคมีลาภแล้วก็ยังเป็นเมตตามหานิยมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย